เคนะครับ ก็ต่อจากอีพีหนึ่งนะฮะ
เขาเริ่มฟันต้นถั่ว
โอเค ไปฮะ
ต้นถั่วหักลง
เฮ้ยลืม ปึ๊บ
แล้วทำให้ยักษ์ตกลงมาคอหัก
อะไรบ้างเนี่ยฮะ
จากนั้นต้นถั่วก็ล้มลงมาทับเขา
อะไรอะไรไม่เคยอยู่ตรงนั้นหรอกเออ
เมื่อแม่ของแจ็คเห็นเข้า เธอก็เลยกลัว เธอรู้ว่ามันเป็นความผิดของเธอ
เอา
ที่ไม่ได้ห้ามแจ็คให้เลิกขโมยของ
เอาเอาเหรอ เอาเหรอฮะเอาเหรอ
แจ็คโลภมากจนเกือบเสียชีวิตเพราะเหตุการณ์ เธอเข้าไปหาแจ็คด้วยความรู้สึก
อะไรอะไร ฮะ
และอธิบายให้เขาฟัง
ปึ๊บ ปุ๊บ
แจ็ค แม่ขอโทษที่แม่ปล่อยให้ลูกขโมยของ
อะไร
แม่ควรจะตักเตือนลูก
อะไรฮะ
ถ้าเจ้ายักษ์จับลูกได้จะเกิดอะไรขึ้น วันนี้เจ้าคงไม่ได้ยืนอยู่ตรงหน้าแม่ แม่ฮะ วันนี้ข้าได้รับบทเรียนแล้ว
ตุ้ม โบ๊ะโบ๊ะ
ข้าจะทำงานหนัก
ตั้ม
เพื่อหาเงิน
ตั้ม ตั้ม เฮ้ย ใกล้ได้เวลต่อไปแล้วฮะ
แจ็คและแม่ของเขามีฐานะร่ำรวย
ตั้ม ตั้ม
และอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดกาล
เอา งั้นก็ฆ่าด้วยร่างเบนนี่แหละ ฆ่าแม่มนะฮะ อ่ะ สวยดิ โอเคครับ มาต่อเลย เอาอ๋อ อืม เหมือนเดิมฮะ ซาวอนไฟเออร์ ให้ดูดิ อ๋อ ท่านี้ผมรีวิวไปแล้วนะ ในพีพิเศษ โอเค อี พี พิเศษอะไรโอ้ อันนี้อะไร อ๋อ อ่านไม่ออก เออ ไม่มีหรอก อี พี พิเศษพิเศษหรอก เออ ถ้าจะมีก็ตอนเล่นจบอะครับ ถึงจะมี เออ ตอนที่ผมเล่นยังไม่จบเนี่ย ผมจะไม่มีนะ ผมจะไม่ทำนะ อี พี พิเศษ ตุ่มตุ่ม ทุบเลยครับ ก็แรงเลย โอ้ เอามันระเบิดได้เลยเหรอ ตั้ม คลิกคลิก ตั้ม แรงเกิน เอาวะฮะ ใช้แต่ท่านี้ยังดีเลยนี่ เนี่ย เกาะยังแตกอ่ะ สองครั้งตายพวกมีเกาะ แต่พวกถ้าพวกไม่มีเกาะก็ตาย อ๋อ มาดิ มาดิ ตุ๊บ ตรงนี้ ปึ๊บ โอ้ยจะหมดจะหมด เฮ้ยในถังขยะต้องมีเลยเหรอ อ๋อฮะฮะฮะ ฮะฮะแค่แต่ท่านี้ยังดีเลยอะ ไปฮะ ปึ๊บ อะมีอีกเหรอ อีกแล้ว ตุ๊บ ตาย หรือตั้งใจจะให้ผมได้ท่าใหม่เรื่อยๆเลย เนี่ยมาเอาค้างอ๋อ คือตรงนี้อะครับเออโป่งโป่ง ก็บอกแล้วว่าอยู่ตรงนี้ ก็มาดิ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 เออมาดิมาดิ มาดิไม่ได้ใช้หรอกวันเนี้ย อะฮีฮีฮี เฮ้ยใกล้หมดแล้ว หมดนะได้บอกให้เนี่ยว่าแล้วหมดนะ น่าจะได้ท่าใหม่แล้วหรือเปล่า เฮ้ย อี พี อี พี เดียวได้ท่าใหม่เลยวะ ปึ๊บ ต่ำ ก็แตก yes น้องว่าบาสไม่อะผมอัพไม่นี่เหมือนเดิมอะ เพราะผมชอบมากมาดูตรงว่าบาสเป็นยังไง เออมันต้องทำไงอะ โนว่าบาสเอ้าถ้าแบบ สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมแล้วก็โอเออเป็นยังไงอะมาดูครับสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมปึ๊บโอ อ๋อนี่ไงผมไม่ต้องทำแบบเออปึ๊บแล้วก็เป็นลูกไฟเล็กๆนะแต่อันนี้ลูกใหญ่ๆเลย เย่ ฮะ เฮ้ยเอาตาย ไหนวะเนี่ย
ฉันอะไร ตอน
มาต่อเลยนะครับตามจมมา โอเคนะ อันนี้มันบอกว่าเจ็ดเจ็ดเลอะไรมัน ไม่รู้เรื่องเลยมีตัวแค่สองตัวเลย จะไปมีได้ไงเจ็ดเล เนี่ยผมอยากได้อันนั้นนะอันที่เป็นออมิติกสีเขียวเรืองแสงแป๊ะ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 อยู่นะ คอมแพคเลเทอร์เจ็ดเลมันน่าจะให้เราเอาเจ็ดเลก่อน อ๋ออันนี้ Spider Monkey ฮะ เฮ้ย ตกไม่รู้เรื่องเลยครับผม เอาบิ๊กคิวไหมถ้าได้ก็ไปดิครับอืม ปึ๊บปึ๊บนี่ ปึ๊บปึ๊บไป ปึ๊บปึ๊บไป ปึ๊บปึ๊บ เอ้าเอ้าอะไรวะเมื่อกี้ อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ถ้าเราอยากได้เอามิทิกอันนั้นอ่ะอันที่เป็นสีเขียวๆอ่ะเมื่อกี้ นั่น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  เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดู มันไม่ต้องขึ้นดีกว่า เนี่ยนี่นี่ไอ้เขียวๆตรงนั้นอ่ะเออ นั่นแหละฮะมันบอกว่าเราต้องเอาเจ็ตเล เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เราต้องโดดไปขึ้นเรือก่อนแล้วก็ค่อยไอ้นี่ แล้วตาข่ายเมื่อกี้น่าจะใช้ Spider Monkey ในการปีนนะ โอเค ใช่ใช่รู้รู้รู้ รู้รู้อยู่นะ นี่ว่าบอกก็ได้นะเออไม่ต้องบอกก็ได้ อ่า cutscene โอ้ย ช่างประปาอันนี้ อ๋อ อ๋อตัวใหม่ตัวนี้ใช้ปืนนะ เมื่อกี้ใครอ่านออกก็อ่านไปเลยฮะ ปึ๊บปึ๊บลงไปในดินปุ้งขึ้นมาแล้วก็โบ๊ะ ตายไหมไม่ตายวะ นี่มาโดนอีกทีอ้าว ตายเฉย โบ๊ะโบ๊ะ ใช้บิ๊กคิวดีกว่า เออเอายังไม่หมดอีกเหรอ อ่ะลืมไปเลยตัวนี้มันไม่ใช่ตัวเก่งมันด้วย ยังไม่ได้อัพสักอย่าง ถีบดิครับ ไม่ถีบไม่ได้อะครับอืม พ่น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 เออ โป๊ะ กระโดดมาตรงนี้แล้วก็ถีบ พ่น แล้วก็ถีบอ่ะไม่โดนนี่ โอ้โห ไม่โดน มันเป็นยังไงครับทุกคนมันไม่โดนอะตุ้มเนี่ยยังไม่โดนอีกอ่ะ สรุปมันกากหรือว่ามันไม่โดนวะเนี่ย วอร์มไฟนี่แหละง่ายสุดแล้ว กิ้งมาดิครับกิ้งลุนลุน มาดิมาดิไอ้ควาย ตุ้มแรงไหมล่ะควาย ฮ่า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 โอ้ โบะ เฮ้ยวะฮ่าฮ่าฮ่าฮะ ถ้าต่อไปมันจะเป็นยังไงวะ มันยังไง อะไรอะไรอะไร ให้เราไป อ๋อมันให้เราทำลายกล้องอันนี้ โอ้ ทำไมมันทำลายไม่ได้ เนี่ยต้องใช้ เนี่ยวิกิวหรือเปล่า เออถ้าได้ผมก็ใช้ถ้าไม่ได้ผมก็ไม่ใช้ ไม่ได้วะเอาใหม่เอาใหม่ ได้ไหม เออได้ เฮ้ย โอ้แล้วก็สี่เหลี่ยมคืออะไรวะแค่เนี้ยโอ้สี่เหลี่ยมโอ้เอ้าไม่โดนจริงแล้วมันโดนนะ เออสวย อ่ะงั้น save state เกมนะ โอเคครับก็สมแต่แก่เวลานะก็ นั่นแหละครับ จบ จบคลิปนี้ไปดูคลิปหน้า ไป save state เกมเอามันจะมาตรงนี้ บ๊ายบายครับทุกผู้ชมเจอกันคลิปหน้า